นายกนำแถลงผลปฏิบัติการยุทธการสกัดยานรก ยึดยาบ้ามากกว่า 18 ล้านเม็ด ทลายเครือข่ายรายสำคัญ เช้าวันนี้ 4 ตุลาคม 2568 นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แถลงผลการปฏิบัติการ ยุทธการสกัดยานรก ณ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด โดยช่วงเดือนกันยายน จนถึงตุลาคมปี 2568 สามารถทลายเครือข่ายยาเสพติดสำคัญได้ถึง 9 คดี จับกุมผู้ต้องหา 16 ราย ยึดยาบ้า 18.25 ล้านเม็ด ไอซ์ 1,488 กิโลกรัม และคีตามีน 29 กิโลกรัม สะท้อนความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ตำรวจนานาชาติที่ยกระดับการปราบปรามอย่างเต็มกำลัง นายกรัฐมนตรียืนยันความมุ่งมั่นในการปราบปรามผู้ค้าและผู้ผลิตยาเสพติดอย่างจริงจัง กำชับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยกระดับการจัดการรอบด้าน และแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อให้การป้องกันและปราบปรามการค้ายาเสพติดมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทุ่มเทเสียสละ และขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติภารกิจด้วยความปลอดภัย